ลูกอมยี่ห้อหนึ่ง อีทได้เลยค่ะคนดี เห็นไหมล่ะ
ไม่กินในอิชิตันครับ
ฮะ
กินในอิชิตัน
ลูกอม
อ๋อ
อีสานไม่ผลิตลูกอมเนาะ
แต่ว่ากินน้ำอิชิตัน
อ่าได้เลย
อันนั้นคืออะไร
ที่ขัดฟัน
อ๋อเออใช่แต่ว่าตั้งแต่ผมดัดฟันแรกๆผมยัดใส่เนี่ย
โอ้ย
ไม่แต่ผม
ไอ้โป๊
ไม่ผมไม่เคยใช้
ขึ้น
ผมไม่เคยใช้เลย
มันลาขึ้นโป๊
มันลาขึ้นจริง
อี อี อีแต่ผมไม่เคยใช้เลยนะมันอยู่ในนั้นอะ
โฟกทิ้งได้ไหม
ทิ้งเลยครับทิ้งเลยผมไม่ได้ใช้เลย
เว้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเท่อะเก๋
เอออันนี้เท่อะ น่ารักมาก และต่อไป
มันเป็นแสนเป็นล้านเลย
ไปเวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แกอันนี้คืออะไรเยเยโฟกแกพักอะไรแบบนี้ไหนแกเล่าสิ เออหลวงพ่ออะไรบ้างแกพูดมาให้หมด
ไม่รู้อะผมจำไม่ได้ทำไมพันอย่างนั้นอะเดี๋ยวผม
ทำไมปล่อยให้พระพันอย่างนั้นนะครับ
ปล่อยให้พัน
พุทธคุณมีจริงไหม
อ่ะ
มีพุทธคุณหรือเปล่า
หนูเชื่อเรื่องพุทธคุณ
นี่
โป๊ก
นี่ครับ
มีอะไรบ้างไหนหนูเล่าสิคะคนดี
อยู่ในซอง
หนูเล่าสิคะคนดี
จำไม่ได้ครับอากงผมให้มาตั้งแต่เด็ก
อากงให้พกก็เลยต้องพก